สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องเฮาครับ มื้อนี้มีโอกาสดีครับ มาจอบบนเขาที่แข่งว่าวกันครับ ครั้งแรก ด้านหลังของผมครับผม มีการแข่งขันว่าวครั้งแรกของอำเภอนาตาลครับ บรรยากาศที่เป็นแนวใดเฮาไปร้อยจอบเบิ่งเลยครับ ตามผมไปเลย ครั้งแรกของอำเภอนาตาล การแข่งขัน รูปทรงสวยงาม โอ้ย ทรงอินโด
แล้ว แล้วมันรถบก
ของนั่นนครว่าซั่นนั่นนคร
มาละ รถบกมาละ รถบกมาละ
นำ นำไปเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งครับ ในของงานครับ สีของชาติ เองหมื่นกว่าบาท
เรียนที่ในไทยวงมาแล้วแก ร่องมันเรียน
มาเบิ่งอีก ไฮไลท์ของงานรูปทรงแปลกๆอีก ดีครับ อาด โอ้งามคักเนี่ย ครั้งแรกของอำเภอนาตาลครับพี่น้อง การแข่งขันว่าว ยังไม่ทันเริ่มขึ้นเลยครับ ยังไม่ทันเริ่มรอสมาชิกมาก่อนครับ สุดยอดเลย
ถ้าเป็นหนักหัวเลยเบาหัวเลย เอาไฟใส่ร่องเลย จับตัวที่ละ เลียนหางออก
โมเมนว่าเล่นซื่อๆเด้ครับเดี๋ยวเขาเล่นแบบมืออาชีพอีหลีตัวนี้ เบิ่งครับเชือก
สองคน
ที่หลอกดึงอย่างดีครับ
ยันโอ้มันมันบ่ได้ร้องมัน กับเอาผมเอาหาง หางเงินกับสุนัขเนี่ยนะ
โอ้
หางแบบ
เล่นแบบใจมักดีตัวนี้
ถามลุงใส่เดียว
ผูกริบบิ้นพ่อ
บาท
โอ้ยมืออาชีพดีตัวนี้
สิบกว่าบาทกว่าบาท
เพิ่งเห็นครับพี่น้องครับ แต่ก่อนก็เห็นแต่ใน YouTube บ่าวเจ๋ง อันนี้มาเห็นอยู่บ้านเจ้าของนะครับบ้าน
ทีมงานเรียงก็ ทีมงานเซฟเล่
โอ้ เป็นแบบมืออาชีพดี
มืออาชีพของแท้ตรงนี้สิ
เออ มันต้องจังซี่
บ่คือเฮามันจังไดมันประเทิน
มันเล่นเล่นเล่นแบบเป็นเล่นเล่นหัวหัวมึงที่เสือกเขาเด้อ เบิ่งที่ล่ะ เสือก
แม่ม่วนอันอย่างดีครับ
เออ
เออ
นี่ มีลอกดึงพร้อม สุดยอดอีหลี ครั้งแรกครั้งแรกของอำเภอนาตาลครับ เดี๋ยวจะ
ว่าวนะครับ ว่าวหางสิอยู่ตั้ง ว่าวอีกุดจะอยู่นอก อีกุดนี่ ว่าวคือว่าวไม่หานะครับ แมนแมนครับ เอา เวลา เอาหาหน้าที่นะครับเนาะ อ่า ตกลงกัน ว่าว กันย้อนคืน หัวสักลง แต่ถือเป็นนับหนึ่งนะครับให้โอกาสอยู่สามเทื่อ สามเทื่อคือย้อนแล้วก็ว่าวสักลงแต่นับหนึ่งครับ
การกฎกติกามารยาทครับ
มากติกาความสูง เป็น จุดประจำรักให้นะครับเจ้าหน้าที่ไปไปประจำรักให้ ให้เจ้าของว่าว โยนแล้วหรือให้ทีมงานเจ้าของไปโยนไก่ผู้หนึงมายืนเบิ่งอยู่น้ำเพิ่นนะครับเพิ่นที่วาดเกให้เบิ่ง ว่าว่าวความสูงมันสิได้ตามใด และ เพิ่นที่ถามว่าพอใจแล้วบ่ พอใจยังว่าวขึ้นซ้ำนี่พอใจยัง ถ้าเกินห้านาที หรือบ่พอห้านาทีว่าวเจ้าขึ้นสูงสุดแล้วคันว่าพอใจเอาซ้ำนี่เพิ่นก็จะตกลงอ่ะอยู่ซ้ำนั่นนะครับ คือกันนะครับทั้งนี้ก็กติกาเดียวกันนะครับ
แจ้งกฎกติกาก่อนแข่งครับพี่น้อง
เข้าใจนะครับเนาะอ่าโอเคครับ
เอาไปเข้าสิริเบิ้งนะครับบาทนี้ ก่อนสิริเบิ้งการแข่งขันระบาดนี้ หลังจาก ประกาศกฎกติกามารยาทเรียบร้อย ทางคณะกรรมการครับ ต่อไป เตรียมเบิ้งดวงแรกขึ้นแข่งขันเลยครับบาทนี้ ดวงแรกของเฮา เป็นอีกุดครับ
เรานี่สิปล่อยเป็นลำดับไปเลยนะครับเนาะเพื่อเป็นการง่ายเพราะว่า
เสี้ยนลังหน้านครครับ
ผู้ใดลงทะเบียนก่อนก็ปล่อยเป็นลำดับหนึ่งลำดับสองไปเลยนะครับเนาะ
ดวงแรกครับ ว่าวยินโดเนาะ อ่ะดวงแรกที่ขึ้นครับนี่ ขึ้นแข่งขันเป็นดวงแรกครับเสี้ยนลังมูสิพกเข้า <laughs> เอาสู้ๆครับขอให้ ประสบผลสำเร็จ
เลยสลับมีที่แห่งสถิติเราเลย
คณะกรรมการครับ
ที่บ้านกันจะกี่
ตัววัดครับ
ตายชื่อละ
อุ้ยกันเมียนแล้วก็ผูกอยู่ไปเลยแหละ
ได้กี่แห่งผูกอยู่
เออ ท่านอยู่นี่มันก็บ่เลยนะผมว่าเนาะยางมันได้
เลยยับเข้ามาอีก
หลักวัดครับพี่น้องครับ
ที่ใดซ้ำได้เนาะ
ก็เลยยับเข้ามาอีก
ซ้ำนี่ถือว่ายากได้ว่า
ครับ
วัดความสั้น
โอ้เขามองนี่บ่นี่
สั่นไก่บนเนาะ
โอ้แม่นผูก
จ่อ มันจ่อ
จ่อโพดนี่
บัดบัดยางอะซ้ำนี่
ตามได้ละ
ถ้าเห็นวาวน่ะ
แข่งกันเอาตามได้นะครับ
ตามได้
เอาตามได้
โอ้ตามนี่บ่
เนาะ
ลมบ่แห้งลมบ่แห้ง
วาวผู้ใดพี่มันก็สั้นแท้ๆเป็นบ่
เอาอยู่ยานมันใกล้รักมันที่วัดยากนะ
ไม่อยากมันใกล้รัก
เออแม่นก้มลาบแม่น
เอาเอาเอารับ
เพราะว่ามันเคยกายล้างมาแล้วมันวัดยาก
โอ้
แม่ไก่เด้เจ้าก็ได้
พยาบาลนครหมู่สิบหกครับ มากำกับลูกทีมครับ มากำกับเสียนลังโดยตัวเองครับ
ไก่ผมจะพุ่งแห้งดึงได้แต่แรก
เอาพยาบาลเอา เอา เอาใจซอย บาลอีกสามเทือครับพี่น้องครับ เสียนลัง เขานับแล้วเด้อเขาจะเริ่มนับแล้วเด้อ อีกสองเทือ สองเทือครับพี่น้องครับ ใจซอยเสียนลังหมู่สิบหก โดยพยาบาลมาให้กำลังใจด้วยตัวเอง เออมันเสียงนะนี่ นะครับ
หามป่วยแล้วนะพี่หามหามดึกป่วยมาพี่
มาให้กำลังใจลูกทีมโดยตัวเองครับ โอ้ยหางเขาขึ้นละพุ่น หางตรงแรกขึ้นละพุ่น เอาบ่
แล่นแล่นแล่น แล่นแล่นแล่น
เอาเทือที่สองเอาเอาขึ้นแล้วเอา เอาเอา
ไปเลยไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
หามมาเลยพี่หาม
เอาขึ้นแล้ว เอาต้องอินโด ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ เอาแล้วครับเจียลังขึ้นแล้ว เบิ่งหาเบิ่งระดับสูงสุดครับมาเบิ่งระดับสูงสุด ของวาวที่ทำได้ครับบาทนี้
ไประดับไหน
ว่ามันที่ทำได้เท่าไหร่
เบิ่งเด้อหามเบิ่งเด้อมันสั่น
ระดับสูงสุดมันสั่นไหน
เอาขึ้นอีกหามเอาขึ้นอีกไปขึ้นอีกเอาเอา พอใจบ่ครับ พอใจแล้วบ่ครับ ฮะ พอใจบ่
อยู่สิบห้าสิบหกเส้นอยู่นี่
หามเอาพอใจบ่ครับ
หาจุดที่มันสูงสุด
จังหน่อยถาลมจังหน่อยถามันขึ้นอีกจังหน่อยสั่นหามมันสั่นไหล สั่นไหลลูกเอาบ่ เอาบ่
หาจุดเอา หาจุดสูงสุด
บ่ครับ
เอา
เอาบ่
เอาเลย
เลยเนาะห้าสิบพอดีนี่
ห้าสิบห้าสิบหกสิบไป
เอาอีก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้บ่ได้บ่
เอาเอาหกสิบเลยกระดาษครับกระดาษเอาหกสิบครับ เอาหกสิบครับ
โอเคหกสิบ
มันถึงได้หรอหกสิบ
เกือบแล้ว
อยู่หันแล้วอยู่หันแล้วเกือบแล้ว
ห้าสิบแปด
ห้าสิบ
อ่าโอเคได้ซ้ำนี่
โอเคเอาทำหาที่แปดนะครับเนาะ
รับสูงสุดแล้ว
เอาเอาบอกเพิ่มว่า
ได้บ่
เวลาดูเวลาด้วยดูเวลาด้วย
เอาวะ
จนถึงไหนเนาะ
เคยขึ้นได้อีกเลย
ในเวลาได้หรือไม่ได้ในเวลา
ลงมาท่านจะมา
ปืนที่สูงสุด
ห้าสิบแปดห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปดครับ
เอาต้องการหกสิบกว่าเอาขึ้นเลย
เอาลองหกสิบเวลาดูเวลาด้วย
หกสิบ
โอ้สั้นเกิน
หกสิบหกสิบ
หกสิบครับ โอเคเอาหกสิบ
อ๋อปืนสูงสุดที่หกสิบ
สิบสองครับหกสามครับหกสามครับ หกสามครับ หกสามครับ
จุดสูงสุดของมันครับ
หกหกห้าหรือเปล่าครับหกสามเนาะ
ในเวลา
ปืนลงคือเก่า
เวลาให้มีอยู่ หกสามสาม
ของเรา
สามแหละ
ทำทำดีๆอยู่ทำระดับ ทำดีๆอยู่ทำดีๆเวลา
ตอนไหนมันลงมันหกสามพอดีเลย
พอแล้วพอแล้ว
ความสั้นดีๆหยุดแล้วพอแล้ว
เอาหกสามเนาะ
หมดบืนมันแล้วสูงสุดแล้ว เอาลงครับเอาลงครับบัดนี้ เอาละครับ มีหางกับปล่อยขึ้นกันนะครับ ฝั่งนี้แข็งแข็งแข็งมีหางครับฝั่งนี้ เอาผมมีหางก็ขึ้นกันครับบาดนี้เอาขึ้นพร้อมกันเลยบาดนี้ เอาละครับ เอาสินำไปเบิ่ง หกหลักครับ ต่อดวงที่สอง
เอาไปยัง
ถ้ามันม้วนลงที่แรกได้อยู่
โอ้ครับ
สามเดือน
สามเทือสามเทือ ลงแซวลงสามเทือ นี่จะวันมันขึ้นแล้ว
ดวงที่สองครับพี่น้องครับ
เราใส่หัวผิด เก้าไป
สามสิบครับสามสิบเนาะ
บึ้น
คือว่าสามสิบ
บึ้น
ตามเล่าพ่อใจหมดละ
เอาหาหน้าที่พี่น้อง เอาจนกว่า
พอใจแล้วคือเอาลงใหม่เออถ้าพอใจแล้วคือเอาลงโลดถ้าพอใจว่าสูงสุด
เอาหาหน้าที่พละไปมีเวลาถึงที่สุดพละ
ว่า จิกุดครับฟังนี่ ดวงที่สอง
มัดหัวพี่ขา เปล่าไล่ มัดหัวยัง
สีขาวครับ ว่า สีทำระดับสูงสุดได้เท่าใด
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อบัตรเด้อ
มาลงมามา
คุณหนูสามมาแล้วเว้ยเอ้า
ขึ้นโลกเลย
ขึ้นขึ้นเบิ้ง
เวลายังเหลือเวลา เออลุ้นเบิ้ง แน่สิ โอ้ยมันก็สิลงแล้วแม่ทีนึง
บดบืดแล้ว
นักเสือก
เสียนลังกันลุ้นเฮือนครับ
นิ่งดีเว้ย แต่ว่าจะ
ยันเสียงใหญ่ยันเสียงใหญ่ลูกยันเสียงใหญ่ลูก
ยันขึ้นโด
เอาเสียงใหญ่โอ้ยหนักหัว
ว่าแต่เสียงใหญ่สิยันกัน
เออ เจ้าของว่าวเฮาครับดวงที่สอง ทำระดับสูงสุดได้
ไปยิงลูก
ต้นนั้นนี่เลยล่ะ
สาม
โอ้ย แซงดวงมา
เจ้านั้นได้ห้าสิบ
ห้าสิบสอง แล้วเบากับดวงหน่อยนี่กับหางเบากว่านี่
พอใจแล้วบ่พอใจแล้วบ่
หางหน่อย
เดี๋ยวมันเป็นเวลาแล้ว
เอาเสียงจนหมดเวลา
มันลงอย่างเดียว
ลงแล้ววัดแต่ละวัดบืน
มันบืนแล้ว
ในตัวนี้สูงสุด สี่สิบแปด
สี่สิบ
อ่าทำเวลา
สี่สิบแปด
ครับสูงสุดได้สี่สิบแปดครับดวงที่สอง
เวลาเนาะ
เบิดเวลาเอาลงเลยดวงที่สามครับทีมงานนนท์บกครับพี่น้อง
ที่เวลาอยู่แล้ว
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
บางบีนนท์บก
พอแน่เว้ย
เอาละครับมีรุ่นครับมีรุ่นดวงที่สาม
มีรุ่นไปเรื่อยๆนะโมเน่นะหานาที
เซียนนนท์บกเข้า
ลงแต่ลง ต้องลง
ตัวนี้แล้วบวชลงแล้วเลย
แล้วมันลงแล้วตัว
ตัวนี้ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
เกียร์สองมีด สองมีดคือหลัง
สองจุดห้าสูงสุดคือห้าสิบห้าสิบกว่า
เอาจัดไป
มา
มามาผมปล่อยเลยเอาเวลาใช่แล้วเอา
บางวีครับ
ไปเลย มันเดิมได้ลงแม่งเดิมได้เจ้า
เอาเบิ้ลขึ้นเอาเบิ้ลเบิ้ลเอา โอ้เอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
ไปเอา
โอ้ เอาแล้วครับกรรมการกำลัง อืม
พอใจไหมครับห้าสิบเก้านี่
พอใจแต่เหลือยังดีเลย
เอาเหลือเวลาอีกอยู่
เหลือเวลาอยู่
อ๋อ
ของวาง
ลุ้นครับ
มันลุ้น ทางมัน
เอากันเอาสูง
กันกันไม่พูด
ตอนนี้ห้าเก้าครับ
อ๋อ
โบไปกูเลยเอาความบัตรเอาความขันเอา
เอาเดียวนี่
เมียนเมียนไร
โอ้เบิ้ลขึ้นอีกว่ะ
นิ่งนะ นิ่งแล้ว
โอ้ย
เสียนิ่งแล้ว
เบิ้ลบ่ไหวป่ะ
มันจะได้ พอเสียว่าเส้นไหน
รู้แต่เสือเหงามันจะตู
นิ่งแล้ว ห้าสิบเก้านี่คือห้าสิบเก้า
เบิดบืน
ปืนเลยล่ะ
เบิดบืน
พ่อแล้วว่าบ่พี่ ห้าสิบเก้าพ่ออยู่
ลองวาวครับพี่น้องครับ
ถือว่าหาที่เก่า
มันได้ปืนเดินปืนนะ
เอาอีกที่สองอยู่ป่าอีกที่หนึ่งหกสิบสาม
เออ
ที่สองทำไปหา
มีรุ่นมีรุ่นที่สองแล้วบาทนี่มีรุ่นแล้ว
อย่าดึงเชือกอย่าดึงเชือกมาเนี่ยเจ้าอย่าดึงเชือก
บ่จะหาที่จะลงบ่แต่แต่พอใจบ่เอาลงบ่ เดี๋ยวเวลาเบิด
นะ
เอาเวลาหลบไปยัง
ห้าสิบเก้าตอนนี้ห้าสิบเก้า
เอาเวลาเลยลง
โอ้โห
เบิดบืนอีหลีเว้ย
เบิดปืนแล้ว เบิดปืนไม่ได้ เกือบหกสิบตัว
เกือบเกือบได้รุ่น
หกสิบตัว
บางปีเลยหาเก่าพี่น้อง
หมดเวลาย่าง
นั่นว่ามึงทำอยู่ เนี่ยมึงประมาณนี้ละประมาณนี้ กดน้อยหนึ่ง
บืนบ่ไหว
ห้าสิบเก้าอะไร เบิดแล้วครับ
บืนบ่ไหวครับ ไปหาสิบเก้า
ห้าสิบเก้า
ยังอยู่ในระดับสองอยู่ครับ
ลงแล้วเอาละ
สุดยอดเส้นลังเฮาครับ
ตะไคร่
ฝีมืออีหลีเนาะ ตัวเต็งครับว่าที่ว่าที่ที่หนึ่งแน่ๆยังยังบ่ทันได้มีไผลบสถิติได้อยู่ครับ มีประธานใหญ่ก็มาให้กำลังใจ แม่นครับ ประธานใหญ่ครับประธานใหญ่ ลุงปู่ใหญ่ครับหางวาวให้พ่อพ่อกับมาสีเกาแล้ววะ ใส่อยู่นี่ ถ่ายคลิปก็ เอาบรรยากาศให้เบิ่ง เป็นการแข่งขันครั้งแรกของอำเภอครับพี่น้อง ในเขตนี้ เป็นบรรยากาศโดยรวมคร่าวๆให้พี่ให้น้องได้ส้มกัน หลังจากที่ เล่นว่าวแล้วก็มีการแข่งขันครับ ที่สำคัญก็เล่นในไฮหน้าเด้อ เล่นในตรงหน้าครับผมอย่าให้ลงเฮือนคนเด้อ แต่ลงเฮือนคนแล้วมันเป็นเหตุครับ เสียเงินหมื่นแน่นอนครับ จากนั้นก็ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ